สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงแบรนด์รถยนต์ที่เรียกได้ว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นคอรถเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นชินหรืออาจจะไม่เคยได้ยินกับแบรนด์รถยนต์ยี่ห้อนี้เลยก็ว่าได้ วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมารู้จักกับ Lotus นั่นเองนะครับไม่ใช่ Tesco Lotus นะครับแต่เป็นแบรนด์ Lotus ที่เรียกได้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย Lotus นะครับผมจะทำรถที่เป็นรถแบบสายซิ่งอะรถที่เน้นดิบๆนะภายในจะไม่ค่อยมีอะไร เน้นขับเน้นแรงเน้นเร็วนะครับศูนย์ถึงร้อย Lotus เนี่ยดีมากนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเอามาขับแบบวิ่งซิกแซกเอามาขับแบบแข่งลง track อะไรแบบเนี้ยนะเป็นจุดเด่นของ Lotus เลยนั่นเอง ล่าสุดนี้นะครับก็เพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่ในไทยไปเองนะครับผมนั่นก็คือ Lotus Emira นะครับราคาเนี่ยก็เปิดอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า ถึง สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ล้านนะก็เรียกได้ว่าใครที่อยากหาความแตกต่างนะครับผมใครที่อยากหาความดิบความเป็นแบบรถที่ขึ้นชื่อเรื่องการขับขี่แบบขับขี่ใน track จริงๆเนี่ยก็ Lotus จัดไปเลยนะครับแต่ในวันนี้เองเนี่ยเราก็ไม่ได้จะมาเน้นที่ Lotus Emira หรืออะไรแบบนี้นะคือ Emira เนี่ยมันก็เป็นรุ่นที่เน้นขับแหละแต่มันก็มีการปรับให้มันเข้ากับการขับในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะแต่มันก็ยังไม่เท่ากับรุ่นนี้ที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนั่นเองนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นการช็อกวงการรถยนต์ไปเลยก็ได้นะที่จู่ๆ Lotus เนี่ยก็ประกาศเปิดตัว Hyper SUV ที่เป็นรถ SUV แบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกของโลกนะครับแล้วก็มีข่าวว่าจะมีจำหน่ายในไทยอย่างแน่นอนด้วยนะครับผมซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่า Lotus Eletre ตัวของมันเนี่ยแทบจะแตกต่างจากความเป็น Lotus ที่เคยมีเนี่ยไปหมดเลยนะดีไซน์ดูภายนอกผมว่ามันคล้ายคลึงกับ Lamborghini Urus เป็นอย่างมากแต่คันนี้เองเนี่ยเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือแบบ Lotus มันต้องเป็นรถดิบๆถูกป่ะต้องเป็นรถแบบไม่ต้องมีอะไรเลยเน้นรถต่ำๆรถเตี้ยๆรถเน้นขับมันอย่างเดียวทีนี้มา SUV งงเลยสิครับสิ่งเดียวที่พอจะมีความเป็น Lotus อยู่ใน SUV คันนี้ผมก็คงจะบอกว่าเป็นความแรงความเร็วอย่างเดียวเท่านั้นแหละก็เรียกได้ว่ารถรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมก็สุดยอดมากๆเลยนะครับเป็นรุ่นแรกที่มี แอล ไอ บี อาร์ เอ ใช้ร่วมกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติด้วยนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพียง สองจุดเก้าห้า วินาทีเท่านั้นเองย้ำนะว่านี่ SUV นะครับ สองจุดเก้าห้า วินาทีนะครับสุดมากๆจริงๆนะครับผมใช้มอเตอร์สองตัวหน้าหลังขับเคลื่อนสี่ล้อ all wheel drive แรงม้าเนี่ยเรียกได้ว่ารุนแรงสุดๆนะครับมากันที่หกร้อยแรงม้านะครับแล้วก็เรียกได้ว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าฟังแล้วอาจจะตกใจนะสำหรับ SUV นะย้ำว่าต้องต้องใช้ category ของ SUV สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าเร็วมากๆในการเปรียบเทียบด้วยกันเองในแบบ tier ของ SUV นะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะยังออกมาไม่ครบนักนะแต่ก็เรียกได้ว่าดูโดยรวมเนี่ยเป็นรถที่มีดีไซน์ค่อนข้างจะมีความล้ำผสมความดิบเป็นอย่างมากเลยเหมือนเอา Lotus มาอยู่ในยุคใหม่มาอยู่ในโลกใหม่ภายในเนี่ยมีความแบบโอ้ไฟ ambient light อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับก็เหมือนเป็น Lotus ผสม Urus ผสม Benz เข้าไปด้วยเลยนะก็คันเดียวแม่งได้ครบทุกอย่างเลยนะครับก็ก็น่าสนใจนะสำหรับผมเนี่ยคิดว่าเป็นอะไร ที่มันแปลกใหม่ น่าติดตามยังไงน่าจับตามองเอาไว้เลย นี่อาจจะเป็นศักราชใหม่ของ Lotus เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นการชุบชีวิตแบรนด์รถนี้กลับมาให้มันโด่งดังอีกครั้งเลยหรือเปล่า ก็ต้องรอดูจากกระแสตอบรับตรงนี้แหละ แต่ผมคิดว่า Lotus เองเนี่ยก็คงจะคาดหวังตรงนี้เอาไว้มากๆเลยนะครับ ให้มันเป็นแบบเรือธงใหม่ของค่ายมาเลยอะไรแบบนี้นะ ราคาก็เรียกได้ว่าน่าคบหามากๆด้วยนะครับผมราคาในแบบต่างประเทศนะครับ คาดว่าน่าอยู่ที่ราวแค่ หนึ่งแสน ปอนด์เท่านั้นเองก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ ล้านกว่าบาทอะแล้วคิดดูถ้ารถแรงระดับแบบ หกร้อย แรงม้าอามาไทยอาจจะแพงกว่าเดิมสักเท่าหนึ่งหรือเกือบเท่าหนึ่งถูกป่ะด้วยความเป็นรถไฟฟ้าอาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้น ก็อาจจะอยู่ที่ช่วงราคาแบบไม่ถึง สิบ ล้านอะแต่ได้รถ หกร้อย ม้าที่เป็น SUV อเนกประสงค์ด้วยถูกป่ะแล้วก็ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยไม่ถึง สาม วินาทีนะแล้วดีไซน์ก็แบบสวยล้ำมากๆ แปลกตาเด่นมากๆ ก็ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองแล้วก็น่าซื้อเป็นอย่างมากเลย ถ้ารถคันนี้ออกมาแล้วมันไม่มีปัญหาจริงๆนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรน่าโดน โคตรโคตรเลยนะท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกมากันด้านล่างได้เลยนะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนกับรายการ Drive World ยังไงในวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ